8มาแล้วเด้อ ปู่จ้า ปู่จ้า เลขธูปมาสามตัวเด้อปู่เอ้ย หวยลาวพัฒนา เลขธูปมาสามตัวนะคะ เข้าสามตัวตรงๆ แอดว่าแอดจะมาฟ้อนสวยๆ ให้ปู่เบิ่งนะคะ อ่ะ แอดฝันอยู่นะ เมื่อคืนฝันว่าคนยิงปืนเนาะ ฝันว่าคนยิงปืนใส่นะคะ มี 8 ไหมอ่ะ แต่สูตรเราไม่มี 8 เนาะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมด้วยเนาะ เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะ คือก็เป็นต้นปีนะคะ ก็เป็นธูปอันแรกนะคะ ที่แอดได้มาจุดเนาะ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพื่อจะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองกันเนาะ เพราะว่าหวยลาวพัฒนาก็เพิ่งมานะคะ เพิ่งมาออกวันนี้นะคะ อ่ะ แต่มองผ่านกล้องเนาะ ตัวนี้เหมือนเลข 5 เลยนะ เนาะ ไม่เหมือนกับตัวที่เราเขียนใบ้ไปเลยเนาะ อันนี้ก็เหมือนตัวเลขอยู่นะเนี่ย เนาะ เหมือนเลข 4 อะไรประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมคะ เนาะ อ่ะ ลองมองด้วยนะคะท่านผู้ชมลองมอง กล้องก็จะสั่นๆ หน่อย ไม้แอดไม่รู้ไปไหน ตอนนี้ 8 ก็มาแล้วนะคะ 8 มานะคะ ชัดอยู่นะ ก็รอลุ้นกันนะคะว่า เลขธูปเราจะมาตัวไหนบ้างเนาะ ก็เผื่อใครเห็นตัวเลขเนาะ ก็จะเอาขึ้นสูงๆ ให้ดูนะ บางท่านอาจจะมีตาทิพย์นะคะ สามารถมองแล้วก็เห็นตัวเลขเนาะ มาแล้ว มาแล้ว เลข 9 ไหมคะ 89 ไหม เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ก็จะช้านิดนึง เดี๋ยวหยุดไว้นิดนึง จะได้คลิปไม่ยาวเนาะ ต่อเลยนะคะ น่าจะเป็นเลข 2 นะคะ 82 นะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็ตามนะคะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ มาแล้ว ตัวที่ 3 มาแล้วนะคะ 82 อะไรเอ่ย เหมือนเลข 0 เนาะ อย่าเป็นปริศนาเด้อปู่เด้อ เอาแล้ว ใครมองเห็นเป็นตัวไหน ใครมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ เอาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลข 0 หรือเลข 9 บ่นี่ หรือเลข 6 บ่นี่ เลขอะไรเนาะ เนาะ ปริศนาอีกแล้ว ระวังให้ดีนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็บอกเพื่อนด้วยนะคะ เนาะ เลข 9 ก็ไม่เลข 9 เลข 0 ก็ไม่เลข 0 นะคะ เลขหยังเนาะ เนาะ เลขอะไร คอมเมนต์ด้วยนะคะ